สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูแพ็คนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยป ห้า ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของคำนามนะคะ ซึ่งคำนามเนี่ย นักเรียนอาจจะเคยเรียนมาอยู่ใน ตอนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่แล้ว แต่พอขึ้นมาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเนี่ย ก็ยังจะมีเรื่องนี้ในบทเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ คำนามคืออะไรนะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ และคำนามแบ่งออกเป็นห้าประเภทดังนี้ค่ะ ประ ประเภทแรก สามัญนาม สอง วิสามัญนาม สาม ลักษณะนาม สี่ สมุหนาม และ ห้า อาการระนามค่ะ มาดูประเภทแรกนะคะ คือสามัญนาม สามัญนามเป็นนามที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่แบบไม่เฉพาะเจาะจง ยกตัวอย่างเช่นวัด เป็นสามัญนามเพราะไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเป็นวัดไหน สอง คุณครูยกตัวอย่างคำว่าแมว ถ้ากล่าวคำว่าแมวขึ้นมาเฉยๆเนี่ย เป็นสามัญนามเพราะไม่ได้ระบุชัดว่าเป็นแมวตัวไหน แมวชื่ออะไร แมวสีอะไร แล้วก็เป็นของใคร keyword ง่ายๆของคำสามัญนามจำง่ายๆเลยลูก นามที่ไม่เจาะจงนะคะ ประเภทที่สองคือวิสามัญนามค่ะ คำวิสามัญนามเป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่แบบเฉพาะเจาะจง ยกตัวอย่างเช่น วัดพระแก้วจังหวัดกรุงเทพมหานคร แมวชื่อมาลีเจ้าของชื่อดาวนะคะ จำง่ายๆว่า keyword ของวิสามัญนามคือต้องเจาะจงนะคะ ทีนี้มาดูข้อแตกต่างระหว่างสามัญนามกับวิสามัญนามวิสามัญนามนะคะ ถ้าสมมติว่าสามัญนามคุณครูยกตัวอย่างเช่นคำว่าวัดนะลูก คำว่าวัดเนี่ยเป็นสามัญนามเพราะไม่ได้ระบุชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นวัดไหนอยู่ที่ไหน ถ้าพูดคำว่าวัดเฉยๆเนี่ยในประเทศไทยมีวัดเยอะมากเลย แค่ในจังหวัดเดียวก็มีเยอะมากแล้วนะคะ แต่ถ้าพูดคำว่าวัดเฉยๆเนี่ยโอ้โหไม่สามารถทราบได้เลยว่ากำลังถึงกำลังพูดถึงวัดไหนอยู่ แต่ถ้าหากคำคำว่าวัดเฉยๆเนี่ยจึงเป็นสามัญนามนะลูกนะ แต่ท่านครูกล่าวคำว่าวัดพระแก้วจังหวัดกรุงเทพ คำนี้คือวิสามัญนามแน่นอนเลย เพราะว่าเฉพาะเจาะจงว่าวัดชื่อวัดพระแก้วนะ และก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครอีกด้วยนะคะ อ่ามาดูตัวอย่างที่ที่สองที่ครูยกตัวอย่างคือคำว่าแมว ท่านครูพูดคำว่าแมวเฉยๆเนี่ยเป็นสามัญนามแน่นอน เพราะครูไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเป็นแมวตัวไหน แมวสีอะไร เป็นแมวของใครนะคะ แต่ท่านครูพูดคำว่าแมวชื่อมาลี เจ้าของมาลีชื่อดาว แบบนี้วิสามัญนามแน่นอน เพราะว่าคุณครูระบุเลยว่าแมวตัวนี้นะ ชื่อมาลีนะ แล้วก็มีเจ้าของด้วยนะ เจ้าของของมาลีเนี่ยชื่อดาว แบบนี้เฉพาะเจาะจงนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูคำนามประเภทที่สาม คำนามประเภทที่สามคือลักษณะนามค่ะ ลักษณะนามเนี่ยเป็นคำนามที่ประกอบนามอื่นเพื่อแสดงลักษณะขนาดหรือปริมาณของคำนามนั้นให้ชัดเจนนะคะ ซึ่งคำลักษณะนามเนี่ยนักเรียนได้ใช้ในชีวิตประจำวันจนคุ้นชินไปแล้ว แต่มี ลักษณะนามของคำนามบางคำที่แปลกๆนะคะ ซึ่งนักเรียนอาจจะแบบไม่ได้คุ้นเคยในชีวิตประจำวันนะ อ่ามาดูลักษณะนามก่อน ลักษณะนามเนี่ยเราใช้ เรียกประกอบกับคำนามคำอื่นเพื่อแสดงลักษณะขนาดของคำนามคำนั้น ยกตัวอย่างเช่น สุนัขเรียกเป็นตัว ขลุ่ยเรียกเป็นเหลา มีดเรียกเป็นด้าม ปากกาเรียก เป็นด้าม แล้วก็ดินสอเรียกเป็นแท่ง หนังสือเป็นเล่ม โต๊ะเป็นตัว โทรศัพท์มือถือเป็นเครื่อง แบบนี้เขาเรียกลักษณะนามนะคะ คำนามต่อไปคือสมุหนาม สมุหนามคือคำนามที่แสดงหมวดหมู่ของ สามัญนามหรือวิสามัญนามนะคะ แต่มันก็ต้องมีสองขึ้นไปนะลูกนะ ยกตัวอย่างเช่น สมุหนามของช้าง ถ้าช้างอยู่รวมกันหลายๆตัวเนี่ยเรียกเป็นโขลง ถ้านกอยู่รวมกันหลายๆตัวเรียกเป็นฝูง แบบนี้เป็นต้นนะคะ คือคำสมุหนาม ต่อไปคำนาม ประเภทต่อไปคืออาการนาม อาการนามเป็นคำนามที่เกิดจากคำกริยาหรือคำวิเศษ ซึ่งจะมีคำว่าการหรือคำว่าความนำหน้า เช่น การเดิน ความดี การพูด ความยาว ความสวย การงาน การนอน การไหว้ แบบนี้เป็นต้น แต่จะสังเกตได้ว่าคำว่าคำว่าการเนี่ยมักจะอยู่หน้าคำกริยา คำกริยาคือคำที่แสดงอาการ ดังนั้นคำ คำว่าการเนี่ยก็จะอยู่คำหน้าที่แสดงอาการ เช่น การกิน การนอน การเดิน การวิ่ง การยืน แบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนคำว่าความเนี่ย คำว่าความเนี่ยมักจะอยู่คำหน้าคำวิเศษ เช่น ความรัก ความสวย ความดี ความเสียใจ ความประหลาดใจ เป็นต้นนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของคำนาม ซึ่งเราได้เรียนกันในวันนี้นะคะ ลองมาสรุปเนาะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของและสถานที่ ซึ่งคำนามเนี่ยแบ่งออกเป็น ห้า ประเภท คือ หนึ่ง สามัญนาม สอง วิสามัญนาม สาม ลักษณนาม สี่ สมุหนาม และ ห้า อาการนามนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เรื่องของคำนามมี ข้อไหนที่ไม่เข้าใจ ข้อไหนที่อยากสอบถามคุณครูเพิ่มเติม สามารถสอบถามคุณครูได้ผ่านช่องทาง ไลน์ หรือว่าจะโทรมาสอบถามคุณครู ที่เบอร์โทรศัพท์มือถือส่วนตัวได้นะคะ สำหรับสถานการณ์โควิดเช่นนี้นะคะ ให้นักเรียนอยู่บ้าน แล้วก็หมั่นทบทวนบทเรียน แล้วก็ศึกษาความรู้จากคลิปวิดีโอการสอนที่คุณครูจะส่งมอบไปให้ทุกๆวันในหลายๆวิชานะคะ สำหรับวันนี้ในรายวิชาภาษาไทย สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ